พอเว้นได้บอกกับอาเธอร์ว่าดาบลำนำแห่งอรุณคือดาบที่เขาเป็นคนตีขึ้นมาอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเขาจึงได้ถามเว้นไปว่าเดี๋ยวนะคุณเป็นคนสร้างดาบนั้นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอฉันก็ว่าฉันพูดภาษามนุษย์นะผมเข้าใจหรอกนะแต่สมมติว่าคุณสร้างดาบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วมันทำไมไปอยู่ทวีปดีคาเทนได้ล่ะครับเว้นที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปนะครับว่ากระดาบลำนำแห่งอรุณเป็นหนึ่งในอาวุธที่ฉันได้ทดลองสร้างขึ้นมาเองและมันก็เป็นแค่ผลงานที่ล้มเหลวนะแล้วตอนนั้นฉันก็รู้สึกว่าฉันจะโยนมาทิ้งไปที่ทุ่งสัตว์ร้ายในทวีปของเจ้าตอนที่ข้าได้ไปหาแร่ที่นั่นเพราะต่อให้คนอื่นเอามันไปมันก็คงเป็นได้แค่ไม้เท้าเท่านั้นแหละแต่ข้าก็ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายจะเป็นเจ้าที่ได้ครอบครองมันเอาไว้ความน่าจะเป็นที่จะเป็นแบบนี้ได้มันมีเท่าไหร่กันนะพอเว้นได้พูดจบแล้วเขาก็ได้ยินคำนวณความเป็นไปได้แหละครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ถามเว้นไปต่อว่าเดี๋ยวนะหรือคุณจะบอกว่าดาบลำนำแห่งอรุณเล่มนี้เป็นผลงานที่ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอแต่สำหรับผมแล้วผมไม่เคยเห็นดาบที่มีคุณภาพดีเท่าเล่มนี้มาก่อนเลยเฮ้ยข้าจะถือว่าคำพูดของเจ้าคือคำชมก็แล้วกันเพราะอาวุธที่ข้าสร้างขึ้นมาไม่ว่ามันจะดีหรือแย่แค่ไหนแต่อย่าเอามันไปเปรียบเทียบกับขยะที่เผ่าพันธุ์ของเจ้าสร้างขึ้นมาเลยเพราะว่ามันเป็นการดูถูกฉันอยู่ข้าตีดาบเล่มนี้เพื่อต้องการให้มันเป็นอาวุธที่มีขนาดเดียวซึ่งใช้กับทุกคนได้แต่ตอนที่ข้าตีดาบเล่มนี้ขึ้นมาข้าต้องเมาอยู่แน่ๆเพราะสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแค่ของมีคมที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเลยแต่นี่มันก็ทำให้เรื่องราวน่าสนใจมากขึ้นเลยละวินซัมที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามเว้นไปแล้วครับว่าพอได้พบเขาแล้วเจ้าคิดว่ายังไงบ้างล่ะเจ้าจะทำมันได้ไหมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็งงละครับว่าทั้งสองคนนี้กำลังพูดคุยเรื่องอะไรกันอยู่แน่แต่แล้ววินซัมก็ได้หันมาบอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าที่ข้าพาเจ้ามาหาเว้นที่นี่ก็เพราะมีจุดประสงค์อยู่2อย่างข้อที่1เลยก็ตามที่ข้าเคยบอกไปถึงแม้เขาจะมีท่าทางแปลกๆไปบ้างแต่เขาก็เป็นผู้ที่มีสายตาแหลมคมและมีฝีมือในการสอนวิชาการต่อสู้มากเป็นพิเศษฉันคิดว่าจะให้เว้นสร้างดาบที่เหมาะกับรูปแบบในการต่อสู้ของเจ้าอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยล่ะครับเขาจึงได้ถามทั้งสองคนไปว่ามันเป็นความจริงเหรอครับคุณจะตีดาบให้ผมอย่างนั้นเหรอเว้นที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าข้าไม่ได้ตีดาบเจ้าเด็กเวรแต่ข้าสร้างมันขึ้นมาต่างหากล่ะและสาเหตุที่ข้ารับปากว่าจะฝึกให้เจ้าก็เพราะว่าข้าติดหนี้บุญคุณนายท่านอินเดสอยู่เท่านั้นถึงตัวของเขาเองก็จะไม่ค่อยชอบที่จะต้องให้ข้ามาเสียเวลาสร้างดาบให้กับสิ่งมีชีวิตต้อยต่ำอย่างเจ้าหรอกนะแต่ว่าตอนนี้ข้าก็ขอยึดดาบลำนำแห่งอรุณกลับคืนมาก่อนก็แล้วกันอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามกลับไปว่าแล้วคุณจะคืนมาให้ผมใช่ไหมครับนี่เจ้าหนูดาบลำนำแห่งอรุณอาจจะเป็นแค่ของมีคมแต่มันก็เลือกเจ้าอยู่ดีถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้ภูมิใจกับของชิ้นนี้สักเท่าไหร่แต่ข้าก็ไม่ริบมันไปหรอกนะพอเว้นพูดจบแล้วเขาก็ได้เอาดาบเล่มใหม่ออกมาให้กับอาเธอร์ละครับแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าตอนนี้เจ้าก็ใช้เล่มนี้ฝึกไปก่อนก็แล้วกันฉันได้สร้างมันขึ้นมาก็เพื่อทดสอบพลังของผู้ใช้จากแรงฟันหรือแรงกระแทกพออาเธอร์ได้รับดาบไปแล้วเขาก็ได้ลองกวัดแกว่งดูนะครับพร้อมกับได้ถามเว้นไปต่อว่า คุณเรียกมันออกมาจากพื้นได้ตลอดเวลาเลยเหรอครับอะไรกันล่ะเนี่ยจากสิ่งที่ข้าทำมาทั้งหมดเจ้าประหลาดใจเรื่องนี้เนี่ยนะอ้อแต่ข้าขอเก็บปีกมังกรของเจ้าด้วยอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจละครับว่าจะเก็บปีกมังกรของซิเวียไปทำไมแต่เว้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่านี่เจ้ามีแรงกระตุ้นตามธรรมชาติที่จะตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำเลยหรือยังไงเนี่ยแค่ส่งมันมาให้ข้าก็พอแล้วไม่ต้องถามอะไรมากอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แจกขนของซีเวียให้กับเว้นไปส่วนเว้นที่ได้ขนของซีเวียไปแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าเอาล่ะข้ารู้ดีว่าเผ่าพันธุ์ที่ต้อยต่ำเช่นเจ้าต้องการเวลานอนหลับมากกว่าพวกเราดังนั้นเจ้าจงพักผ่อนไปซะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็รีบถามไปทันทีเลยล่ะครับว่าพวกเราจะค้างคืนกลางหลุมอุกกาบาตอันแห้งแล้งแห่งนี้กันอย่างนั้นเหรอเว้นที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าใครพูดคำว่าพวกเรานะฮึข้ากับวินซัมมีเรื่องที่จะต้องไปทำกันต่อนอกจากนี้มันก็ไม่มีเตียงนุ่มนิ่มให้เจ้านอนระหว่างสงครามตลอดเวลาหรอกนะดังนั้นข้าจึงทำแบบนี้เพื่อตัวของเจ้าเองยังไงล่ะเอาล่ะพยายามพักผ่อนซะอาเธอร์หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ล่ะพอทั้งสองคนได้ล่ำลาอาเธอร์กันเสร็จแล้วพวกเขาก็ได้หายแวบกันไปทันทีมันจึงทำให้ในสถานที่หลุมอุกกาบาตแห่งนี้เหลือแค่อาเธอร์คนเดียวเท่านั้นซึ่งอาเธอร์ที่ได้เห็นทั้งสองคนไปแล้วก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าทำเพื่อตัวฉันกับผีนะสิแต่เพราะความเหนื่อยล้าของอาเธอร์ที่ได้ฝึกฝนมาอย่างหนักเขาจึงได้สร้างเวทดินขึ้นมาทำเป็นเหมือนเต็นท์ละครับแล้วก็ได้นอนหลับไปอย่างง่ายดายเพราะความล้าแต่ทันใดนั้นมันก็ได้มีเสียงคลื่นดังสนั่นขึ้นมาละครับอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ลุกพรวดพราดขึ้นมาจนไม่ทันได้ระวังหัวจึงได้ไปชนกับผนังที่เขาสร้างดังปุ๊กทันทีอาเธอร์ที่เห็นว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมานอนแล้วจึงได้ลุกขึ้นมาเก็บอุปกรณ์การนอนละครับแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างกำลังจะโจมตีเข้ามาจากทางด้านหลังและมันก็คือเจ้าโกเลมของเวนนั่นเองแต่อาเธอร์ยังสามารถหลบการโจมตีของเจ้าโกเลมพวกนั้นได้แต่แล้วมันก็มีเสียงของเวนดังมาจากบนหน้าผาละครับว่าเจ้าไม่มีวันได้พักผ่อนจริงๆระหว่างอยู่ท่ามกลางสงครามหรอกนะเจ้าหนูเจ้าต้องเคยชินกับการต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพในระหว่างที่ร่างกายไม่เต็มร้อยเอาละถอดเสื้อผ้าออกแล้วไปต่อสู้ซะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดมากเลยล่ะครับไอ้คนโรคจิตไอ เออาเออาใกล้ถอดเสื้อถอดเสื้อเอาด่าหน้าก็เข้ามาเลยไอ้พวกมนุษย์หินพออาเธอร์พูดจบเขาก็ได้เข้าไปโจมตีพวกโกเลมทันทีแต่ว่าเว้นก็ได้บอกกับอาเธอร์มาว่าเป้าหมายของเจ้าก็คือการล้มนายพลโกเลมที่มีมงกุฎอยู่บนหัวอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บุกทะลวงฝ่าโจมตีเข้าไปเรื่อยๆแหละครับโดยใช้เวทที่เขามีทั้งหมดในการจัดการโกเลมพวกนี้แต่ทันใดนั้นมันก็ได้มีโกเลมอีกกลุ่มหนึ่งได้เข้ามาช่วยอาเธอร์แล้วครับซึ่งในระหว่างที่อาเธอร์กำลังแปลกใจกับพวกโกเลมที่เข้ามาช่วยอยู่นั้นเวนก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่า ในระหว่างที่เจ้าอยู่ในสงคราม เจ้าก็จะมีพวกพ้องร่วมต่อสู้ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ในสนามรบ แล้วในศึกแต่ละครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะเลือกเป็นฝ่ายรุก หรือจะอยู่ใกล้พวกพ้องของเจ้าเพื่อให้พวกเขามีชีวิตรอด แต่ในการฝึกต่อสู้กับโกเลมในครั้งนี้มันก็ได้จบลงแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นฝ่ายของอาเธอร์ที่ต้องชนะอยู่แล้ว แต่ตัวของอาเธอร์เองนั้นก็ได้ใช้พลังไปมากโขจนหมดแรงข้าวต้มเลยทีเดียว เว้นที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ลงมาจากหน้าผา แล้วรายงานการต่อสู้กับอาเธอร์ไปว่าจำนวนของผู้รอดชีวิตฝ่ายเจ้าคือ 271 ตัว ในขณะที่อีกฝ่ายมี 512 ตัว และเมื่อพิจารณาจากความอ่อนแอโกเลมของฝ่ายศัตรูก็ถือว่ามันเป็นชัยชนะที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะเจ้าได้ปล่อยให้ฝ่ายของตนเองตายมากเกินไปเจ้าหนู อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเวนไปแล้วครับว่า ก็มันดูเหมือนกอริลลาหินนี่ ผมก็เลยไม่ได้สนใจพวกมันสักเท่าไหร่เลย แต่ในขณะเดียวกัน เวนก็ได้นำแซนด์วิชและน้ำออกมาให้กับอาเธอร์แล้วครับ ซึ่งพออาเธอร์ได้เห็นอาหารแล้ว ก็ได้ตาเป็นประกายทันที พร้อมกับได้รีบกินมันเข้าไปอย่างอร่อยอร่อย ส่วนทางด้านของเวนที่เห็นว่าอาเธอร์กินอาหารเสร็จแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ไม่นอนได้แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ง่ายแบบนี้หรอกนะ อาเธอร์ที่ได้ยินเวนบอกมาแบบนั้นก็ได้ทิ้งตัวลงไปนอนกับพื้นทันที และด้วยความเหนื่อยล้าของเขาก็ได้หลับลงไปในที่สุด แต่เพียงไม่นาน มันก็ต้องทำให้อาเธอร์สะดุ้งตื่นอีกครั้งแหละครับ เพราะว่ามันมีเสียงกรี๊ดของผู้หญิงดังเข้ามาในหูของเขา อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้รีบลุกจับดาบขึ้นมาทันที และพออาเธอร์ได้มองไปตามเสียงแล้ว มันก็ต้องทำให้อาเธอร์ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นก็คือ เจ้าปีศาจที่มีเขาที่กำลังจับตัวของเทสเซียเอาไว้นั่นเอง ซึ่งเทสเซียที่โดนจับอยู่นั้นก็ได้บอกกับเจ้าปีศาจตนนี้ไปแล้วครับว่า ปล่อยข้านะ ใครก็ได้ ช่วยด้วย อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้หยุดเวลาเอาไว้ล่ะครับ แล้วก็ได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเทสเซียด้วยการตัดมือของเจ้าปีศาจทิ้งไปทันที มันจึงทำให้เทสเซียตกลงมาที่พื้น แต่ว่าอาเธอร์ก็ยังเข้าไปโจมตีปีศาจอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ามันก็ยังสามารถฟื้นฟูของมันออกมาได้อยู่ดี พร้อมกับได้ตั้งท่าโจมตีอาเธอร์ต่อล่ะครับ อาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ใช้พลังโจมตีสกัดเอาไว้ แต่ว่ามันก็ยังมีพลังของเจ้าปีศาจเล็ดลอดออกมาได้หนึ่งอันล่ะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นมันยังเล็งไปที่เทสเซียที่นอนบาดเจ็บอยู่อีกด้วย อาเธอร์ที่เห็นว่าตัวเองลงไปช่วยเทสเซียเอาไว้ไม่ทันแล้ว เขาก็ได้ใช้ skill หยุดเวลาอีกหนึ่งรอบ แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหยุดการโจมตีนั้นเอาไว้ แล้วปามันทิ้งไปทันที แต่ในระหว่างที่เจ้าปีศาจกำลังเดินมาหาอาเธอร์นั้น อาเธอร์ก็ได้คิดแล้วครับว่า นี่มันที่หายกันไปนานขนาดนี้ก็เพราะแบบนี้เองสินะ เวลพอได้แล้ว พอสิ้นเสียงของอาเธอร์ร่างของเจ้าปีศาจมันก็ค่อยๆ สลายลงไปละครับ แล้วเวนก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าจับไต๋ของข้าได้ค่อนข้างไวเลยนะ อันที่จริงข้าก็แค่สร้างสถานการณ์เล็ก ๆ เพื่อดูว่าเจ้าจะจัดการกับมันยังไง อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเวนไปแล้วครับว่า เรื่องไร้สาระแบบนี้ใครจะไม่รู้ตัวกันบ้างล่ะครับ และผมก็หวังว่าคุณจะไม่เล่นอะไรแบบนี้อีกนะ เวนที่ได้ยินอาเธอร์พูดมาแบบนั้นก็ได้ถามเขาไปแล้วครับว่า เป็นยังไง ได้อะไรจากการฝึกบ้างล่ะหรือว่ามันยังสมจริงไม่พอแต่ก็ช่างมันเถอะที่ฉันทำไปก็เพื่อตัวของเจ้าเองทั้งนั้นดูสภาพของเจ้าตอนนี้สิเจ้าใช้พลังไปมากเพียงแค่พยายามช่วยเอลคนเดียวโดยที่เจ้าไม่ได้ระวังอะไรเลยอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเว้นไปแล้วครับว่าใช่ผมก็รู้ว่าตัวเองทำไม่ถูกต้องแต่ผมก็มีคนที่ผมคิดว่าสำคัญมากกว่าใครและสำคัญมากกว่าตัวผมเองด้วยซ้ำแต่แบบนั้นมันก็ประมาทเกินไป ข้าก็เข้าใจว่าครอบครัวกับคนรักมันสำคัญนะอะไรนะแค่เพื่อนกันนะเทสคือเพื่อนของผมโอ้โหจากที่ข้าได้ยินมาจากวินซัมและท่าทางของเจ้าเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยว่าเธอคนนั้นไม่ใช่แค่เพื่อนละมั้งแล้วไงอ่ะพวกเจ้าสองคนได้เสียกันยังอาเธอร์ที่ได้ยินเว้นถามมาแบบนั้นก็ไปไม่ถูกเลยล่ะครับอาเธอร์จึงได้บอกกับเว้นไปว่าไม่ผมยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะเฮ้ยเลิกนอกเรื่องได้แล้วมั้งเว้นสรุปคือคุณจะสร้างโกเลมเป็นอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอเว้นที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่ามันก็เป็นอย่างที่เจ้าพูดมานั่นแหละข้าสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ทุกสิ่งแต่มันก็ใช่ว่าจะทุกอย่างนะอย่างเช่นฉันไม่สามารถเลียนแบบคุณสมบัติธาตุน้ำโดยใช้ธาตุดินได้แต่ถึงอย่างนั้นเจ้ารู้ได้ยังไงว่ามันคือของปลอมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับเว้นไปแล้วครับว่าก็หลังจากที่ผมใจเย็นลงแล้วผมก็ได้สังเกตเห็นความผันผวนของอานุภาพมานาธาตุดินสีเหลืองรอบๆร่างของเจ้าปีศาจตัวนั้นถึงแม้ว่ามันจะดูสมจริงแต่มันก็ไม่แปลกไปหน่อยหรอที่เทจะมาอยู่ที่เอพีโอทัสนะและมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยที่ใครจะมีความสามารถทำเรื่องแบบนี้ง่ายๆอีกแล้วเว้นที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าจริงๆแล้วปกติไอ้เรื่องที่ว่าเป็นไปไม่ได้ฉันจะเปลี่ยนให้มันเป็นไปได้ได้ยากมากกว่ามันก็เพราะว่าพวกเจ้าไม่เคยคิดแบบนั้นกันเลยทำไมล่ะครับอาเธอร์ได้ถามเว้นไปเว้นที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปต่อว่าก็ในทางสถิติพวกเจ้านั่นแหละคือพวกที่ไม่น่าจะเป็นไปได้และเจ้าก็คือหนึ่งในนั้นก็อย่างที่เจ้าสามารถใช้ได้ถึง4ธาตุอีกทั้งยังประสานธาตุเป็นธาตุอื่นได้อีกไหนจะเรื่องที่เจ้ายังสามารถใช้มันในการไขความลับของอีเทอร์ก็ด้วยยังไม่รวมเรื่องที่ท่านหญิงเพียงคนเดียวในหมู่มังกรมอบพรให้กับเจ้าอีกนะมันจึงทำให้ทุกอย่างของเจ้าในตอนนี้มันไม่ปกติแล้วล่ะเพราะแม้แต่เหล่าอาชูล่าเองก็ยังไม่มีโชคหรือพรสวรรค์อะไรมากขนาดนี้อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเว้นไปแล้วครับว่าถ้านั่นคือวิธีการให้กำลังใจของคุณผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วต่อไปพวกเราจะฝึกอะไรกันต่อล่ะเว้นที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เดินเข้าไปจับข้อมือของอาเธอร์เอาไว้ล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าก่อนอื่นเลยก็ส่งมือข้างที่ถนัดมาให้ข้าซะสิและเจ้านี่ก็คือแร่ธาตุที่มีชื่อว่าแอคคอไรต์ถึงมันจะเป็นแร่ที่หายากก็จริงแต่มันก็ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมันได้ผ่านขั้นตอนการหลอมและการสังเคราะห์ที่เหมาะสมแล้วมันก็จะกลายเป็นของที่น่าสนใจอยู่หรอกนะเจ้าจำสิ่งที่ข้าบอกว่าข้าไม่ได้ตีดาบแล้วสร้างพวกมันขึ้นมาได้หรือเปล่านั่นก็เพราะว่าข้าสามารถปลูกอาวุธให้งอกขึ้นมาได้ด้วยการใช้อัญมณีเล็กๆชิ้นนี้ยังไงล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ถามเว้นไปแล้วครับว่า ปลูกเหมือนกับปลูกต้นไม้อย่างนั้นเหรอครับไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่ถ้าเจ้าจะคิดได้แค่นั้นมันก็ต้องเป็นไปตามที่เจ้าคิดแล้วแหละเพราะปกติแล้วฉันคงใช้เวลาสัก10 ปีในการสังเกตว่าเจ้าจะต่อสู้ยังไงแล้วค่อยเอาข้อมูลพวกนั้นมาวิเคราะห์ว่าจะสร้างอาวุธที่เหมาะสมให้กับเจ้าในรูปแบบไหนแต่เพราะสถานการณ์หลายๆอย่างมันจึงทำให้ไม่มีเวลาขนาดนั้นข้าก็เลยต้องมาเสี่ยงกับเจ้านี่ยังไงล่ะเดี๋ยวนะคุณหมายถึงอะไรนะคุณเว้นแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วล่ะครับเพราะว่าเว้นนั้นได้กดเจ้าแร่ที่ถืออยู่ในมือของเขาลงไปในมือของอาเธอร์ทันทีอาเธอร์ที่โดนไปขนาดนั้นก็ได้ร้องโอ้ยออกมาเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับเว้นไปว่าทำไมคุณไม่ให้สัญญาณกันก่อนเล่าโอ้ยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อโทษทีฉันลืมนับนะถ้าได้ปลูกถ่ายแอคคอไลท์ให้กับเจ้าไปแล้วด้วยการใช้ขนปีกของท่านซิเวียและใช้เกจของท่านหญิงซิวี่ด้วยเพราะมันจะขาดสิ่งพวกนี้ไปไม่ได้เลยเอาละต่อจากนี้ไปทุกการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเจ้าไม่ว่าจะเป็นการกระทำความคิดมันจะมีผลต่ออาวุธของเจ้าที่ออกมาแต่ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาวุธของเจ้ามันจะหลอมออกมาเป็นยังไงอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ถามเว้นไปต่อละครับว่าแล้วในเมื่อมันไม่แน่นอนแบบนี้ทำไมถึงทำมันขึ้นมาล่ะสู้ตีอาวุธใหม่ให้ผมไปเลยไม่ดีกว่าเหรอเว้นที่ได้ยินอาเธอร์พูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าสรุปว่าเจ้าอยากได้แค่ไม้จิ้มฟันไปไล่จิ้มแทงพวกวลีทาอย่างนั้นเหรอแต่ว่าพวกเราก็ไม่มีเวลาแล้วอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยล่ะครับเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะผมคิดว่ามันน่าจะยังเหลือเวลาอีกสัก 2-3 ปีก่อนสงครามจะเริ่มขึ้นนะนี่เจ้าหนูข้าจะบอกอะไรให้เจ้าสักอย่างก็แล้วกันวินซัมเพิ่งได้รับข่าวใหม่มาจากดีคาเทนจริงๆสิ่งที่ฉันจะบอกต่อไปนี้มันก็ขัดต่อคำสั่งของนายท่านอินเดสด้วยแต่ฉันเองก็อยากให้เจ้ารู้เรื่องทั้งหมดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่าแอคคอไลท์มันไม่อาจจะคาดเดาได้เลยเพราะมันอาจจะใช้เวลาถึง5 ปีกว่าที่มันจะหลอมเป็นอาวุธให้เจ้าได้เพราะฉะนั้นเจ้าต้องใช้พลังของเจ้าในการเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับเวนไปแล้วครับว่าผมรู้เรื่องนั้นแล้วแต่ทำไมคุณถึงดูกังวลขนาดนั้นนักล่ะมันดูไม่ปกติเลยนะครับเวนที่ได้ยินอาเธอร์ถามมาแบบนั้นก็ได้นิ่งไปแป๊บนึงแล้วครับก่อนที่เขาจะบอกกับอาเธอร์ไปว่าอาเธอร์ถึงกองทัพใหญ่ของพวกมันจะยังไปไม่ถึงแต่ว่าตอนนี้สงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้วอาเธอร์ที่ได้ยินเวนบอกมาแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ คุณหมายความว่ายังไงวินซัมบอกกับผมมาว่ามันยังเหลือเวลาอีกตั้ง2 ปีนี่กว่าสงครามมันจะเริ่มนะมันคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกนะถ้าอย่างนั้นผมจะกลับไปที่นั่นเพราะถ้าสงครามเริ่มขึ้นแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องสู้แต่ในระหว่างที่อาเธอร์กำลังจะเดินออกไปนั้นเวนก็ได้ใช้โกเลมของเขาจับขาของอาเธอร์เอาไว้ล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าแล้วยังไงนายจะไม่ให้พวกเคียวฆ่าอย่างนั้นเหรอผมเองก็ฝึกมาหลายเดือนแล้วและยังใช้พลังของอีเทอร์ได้ด้วยเท่านี้ผมก็น่าจะสู้พวกมันได้บ้างที่พวกคุณพาผมมาที่นี่ก็เพื่อการนั้นไม่ใช่เหรอแต่แค่นั้นมันยังไม่พอเจ้าเด็กน้อยระดับของเจ้าตอนนี้แค่ผู้ติดตามของเคียวเจ้าก็เอาไม่ไหวแล้ว1 ปีข้าขอเวลาแค่1 ปีและการช่วยฝึกสอนของข้าจะทำให้เจ้าสามารถมีโอกาสพอที่จะช่วยดีคาเทนได้อาเธอร์ที่ได้ยินเว้นบอกมาแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะเจ็บใจละครับที่ตัวเองนั้นไม่สามารถไปช่วยพรรคพวกของตัวเองได้ทันทีแต่อาเธอร์ก็ได้ตอบรับคำขอของเว้นไป และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปไวเหมือนโกหกเพราะนี่มันก็เป็นเวลา1ปีครบถ้วนตามสัญญาที่เว้นได้บอกกับอาเธอร์เอาไว้แล้วล่ะครับและที่สำคัญตอนนี้มันก็ได้จบลงไปอีกแล้วซึ่งตอนต่อไปผมก็ขอคิดว่าอาเธอร์จะได้กลับไปบ้านสักทีแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ก็ได้ที่ใต้คลิปเลยแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย